นี่นะครับ
เขาแล้วงามเด้ปี
แม่นบ่ครับ
ปีกายแห่งงามเด้ปีกาย
แม่นแม่นผมว่าข้าวปีนี้แล้วงามอีหลีอยู่ มันห่างพอดีนะ
เราเฮ็ด พี่นะ
พี่หนาพ่อใหญ่สิ
เขาจะเอาเครื่องมาพ่นให้บ่ต้องไปจ้างเขา
เนาะ พอดีเลยเด้คันมีเครื่องพ่นมันจะง่าย
อืม
คราวเดียวเท่านั้นได้แล้ว
โอ้ยมันสิโดด
ครับ
น่าเอา
นี่
สามสิบสี่อะไรผู้เดียว
อืม ย่างพ่นมื้อหนึ่งก็แล้วนะครับเนาะ
อืมอ้างไปเก็บเห็ดเฉย
นี่นะครับคือบรรยากาศการฝังท่อ เออ นี่พ่อใหญ่ได้ออกกล้องกันนี่
เออ
เห็นบ่พ่อใหญ่ได้ออกกล้อง
เดี๋ยวบ่มักปานใดเด้
นี่ นี่บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง เบิ่งไป นี่ใส่ท่อใส่งันนา
แล้วก็ขาหักตัวปุ บอกที่สุพรรณขาหักตัว
นะครับ
ฮะ
ใส่ท่อใส่ท่อ
ตับ
บ่ให้คันแท่ขาดครับคันแท่ขาด
ฮะ เมาย้อนสอน
ใส่ท่อใส่ระดับน้ำเพื่อให้น้ำขังในทุ่งนา พอน้ำขังทุ่งนาแล้วเราก็ ใส่ท่อเรียบร้อยพอถึงระดับนี่ครับ ใส่ระดับเรียบร้อย คันน้ำถึงระดับน้ำก็สไลด์อัตโนมัติ
เมาย้อนสอนบ่เฮ็ดงานสองเดือน
นะครับ
เอาเบิดหาหมื่น
อ่านะครับ นี่เห็นบ่
ต่อรถให้เขา
พอ พอมาเห็นแล้ว
แม่เว้ยวะ
มันหว่านเข้าหมด วิธีของเราก็คือ เอา
อยู่บ้านเพื่อนนั่นแหละ
ขี้ดินในคันแท่ ในท่อในคันนา มาถม ใส่
ใช่เด้
หม้องฝังท่อ
เขาบอกว่าย้อนสอนเขาว่าเมาแล้วขับเขาว่า
เป็นวิธี สมัย
หื
บ้านบ้าน สมัยโบราณของเราบ้านบ้านเฮ็ดแบบนี้
นี่เรารถที่รับเขาไม่มุ่น ตกลงถึงข้างรถเขาไปลงรถเหยียบ
นะครับ อืม นี่นะครับคือ
มีซาเล้ง
การ ใส่ท่อ
เมาแล้วขับ
โอเคครับ
ว่าบ่ได้เอาผมมานำ